ก็ปัจจุบันนี้ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าไอ้ธุรกิจที่มันได้รับผลกระทบเนี่ย อันดับแรกๆเลยนะฮะก็ ก็หลายๆคนน่าจะนึกถึงธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ เนื่องจากว่า มันเป็นโรคระบาดที่ติดต่อระหว่างคนไปสู่คนใช่ไหมก็คนเนี่ยเวลาจะเดินทางไปที่หนึ่งไปที่หนึ่งนะครับ มันก็จะทำให้โรคระบาดเนี่ยมันมันแพร่กระจายไปนะครับ ก็ธุรกิจ ท่องเที่ยวเนี่ยก็ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมสำคัญของประเทศไทยด้วยนะครับ ก็จะช่วยขับเคลื่อน จี ดี พี บ้านเรานะฮะก็จากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่า เออ จี ดี พี บ้านเราเนี่ย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากธุรกิจท่องเที่ยวนะที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจบ้านเรานะครับ ก็ถือว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยมี มีมีความสำคัญต่อประเทศมากเลยนะครับ ก็ช่วยสร้างประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะก็เขาบอกว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่ยิ่งใหญ่ ที่สุดนะครับในในในโลกนี้นะครับ ก็หลายๆประเทศเนี่ยอย่างเช่นประเทศที่ มีการพัฒนาแล้วหรือว่าประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยก็มีการใช้ตัวท่องเที่ยวเนี่ยมาเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเกิดภาวะของโควิดเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมท่องเที่ยวโดยตรงนะฮะแล้วพอมันเกิดผลกระทบต่ออุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยมันก็จะส่งผลไปต่ออุตสาหกรรมอื่นๆด้วย เช่น อุตสาหกรรมการขนส่ง อุตสาหกรรม ภาคการผลิตหรือว่าอุตสาหกรรมต่างๆนะครับก็อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ในปัจจุบัน เพราะถ้าพูดถึงการท่องเที่ยวนะหลายๆคนก็ นึกถึงที่ที่เที่ยวที่เราชอบนะมันก็มีหลายแบบนะที่ที่เที่ยวบางคนชอบเที่ยวเขา บางคนอาจจะชอบเที่ยวน้ำตกนะครับบางคนก็อาจจะชอบเที่ยวทะเลนะ